สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรนวีย์ ศรีสหกิจ ชื่อเล่นชื่อออมสินค่ะ เป็นนักกีฬา taekwondo poomsae ทีมชาติไทยค่ะ
ครับผมนายสิปปกร เวชกรปฏิวงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อมิวสิกเป็นนักกีฬา taekwondo poomsae ทีมชาติไทยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเพ็ญกัญญาไพศาลเกียรติกุลค่ะ เป็นนักกีฬา taekwondo poomsae ทีมชาติไทยค่ะ
ผลงานที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีเหรียญทองเอเชียนเกม เหรียญทองชิงแชมป์โลก แล้วก็เหรียญทองซีเกม2สมัยค่ะ
ผลงานที่ผ่านมาเหรียญทองแดงชิงแชมป์โลกแล้วก็เหรียญทองแดงซีเกมครับ
ผลงานที่ผ่านมาก็เหรียญทองเอเชียนเกม เหรียญทองชิงแชมป์โลก แล้วก็เหรียญทองซีเกมค่ะ
ความกดดันนะคะสำหรับออมสินเนี่ยก็จริงๆมีความกดดันตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นทีมชาติแล้วค่ะ เพราะว่าด้วยกีฬาที่เราเล่นนะคะมันเป็นกีฬาประเภทท่ารำซึ่งในแต่ละท่าที่เราจะต้องทำเนี่ยมันจะต้องมีความเป๊ะมากๆ ซึ่งมันจะต้องใช้การฝึกซ้อมค่ะที่เข้มงวดนะคะแล้วก็ใช้สมาธิค่อนข้างสูง มันเลยทำให้เกิดความกดดันหรือว่าความคาดหวังจากคนรอบตัวค่ะ เวลาเจอความกดดันนะคะ จุดเปลี่ยนที่ทำให้ออมสินเนี่ยผ่านตรงนั้นมาได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของจิตใจค่ะ ก็คือเราพยายามที่จะทำให้จิตใจเรานิ่งที่สุด แล้วก็โฟกัสแค่ตัวเราเอง พยายามไม่สนใจความกดดันที่อยู่รอบๆตัวค่ะ ซึ่งออมสินกับเจลเนี่ยก็อยู่ทีมเดียวกันมาก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะเหมือนรู้ใจกัน แล้วก็เหมือนทำให้เราเนี่ยไปด้วยกันนะคะ คิดว่าเจลก็น่าจะเหมือนกัน
ก็ตอนซ้อมกับทีมก็เหมือนอยู่กันแค่ในทีม มันก็เลยไม่มีเขาเรียกไม่มีอย่างอื่นมารบกวน ก็คือโฟกัสกันในทีมอย่างเดียวค่ะ
ผมจะมีวิธีเตรียมการก็คือทำให้จิตใจแข็งแรงก่อนนะครับผมก็คือโฟกัสกับการซ้อมโฟกัสกับตัวเองไม่ต้องสนใจสิ่งรอบข้างนะครับผมเราต้องเตือนตัวเองเสมอว่า เราต้องทำเหมือนซ้อม เราซ้อมแบบไหนเราทำแบบนั้นเพราะว่าเหมือนเราซ้อมมาเยอะมากแล้วความมั่นใจเราต้องสูงมากๆครับผมเวลาแข่งเนี่ยมีรุ่นพี่ที่น่ารักทุกคนนะครับช่วยฮิวจิตใจขึ้นมานะครับแล้วก็ผมก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารต้องห้ามในการกีฬาครับผมบางคนนะครับที่รู้สึกกดดันมากเกินไปหรือว่าคิดท้อแท้มากเกินไปเนี่ยอาจจะหลงผิด ไปในทางที่ไม่ดีได้หรือว่าหลงผิดไปใช้สารต้องห้ามทางการกีฬานะครับผม ตัวอย่างสำหรับคนที่เลือกเดินทางผิดนะครับก็คือคนที่ใช้สารต้องห้ามทางการกีฬาเนี่ยพอใช้สารนี้นะครับมันจะเกิดเอฟเฟกต์นะครับทำให้ร่างกายเนี่ยเกิด อาการกำเริบขึ้นไม่ว่าจะเป็นระยะยาวหรือระยะสั้นนะครับคนที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยสารพวกนี้นะครับก็จะกระตุ้นให้เกิดขึ้นแทรกซ้อนเร็วขึ้นเจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวด้วยครับว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับอยากจะฝากให้นักกีฬาทุกคนนะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสารต้องห้ามทางการกีฬาครับอยากให้เราตั้งใจซ้อมและโฟกัสกับการซ้อมให้มากครับผมเพื่อเราจะชนะไปแล้วเกิดความภาคภูมิใจให้มากครับผม
อยากจะฝากถึงใครที่คิดจะใช้สารต้องห้ามทางการกีฬานะคะ ว่าอย่าใช้เลยดีกว่าค่ะ อยากให้ชนะแบบแฟร์เพลย์มากกว่า ชนะกันที่ความสามารถแล้วก็กึ๋นค่ะ แล้วจะชนะแบบภาคภูมิใจมากกว่าค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงคนที่เป็นนักกีฬาทั่วไปหรือว่าเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยค่ะเวลาที่เราจะใช้พวกอาหารเสริมอะไรนะคะอยากให้ศึกษาดีๆก่อนว่าในส่วนประกอบนั้นเนี่ยมีสารต้องห้ามทางการกีฬาไหมเพราะว่าการที่เราเลือกที่จะใช้สารต้องห้ามหรือว่าใช้โดยที่ไม่ตั้งใจเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบกับการแข่งขันกีฬาหรือว่าร่างกายของเราในอนาคตได้ค่ะ